หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้ชาบูได้เริ่มเพาะเมล็ดในสมาร์ทฟาร์มเกษตรแนวตั้งกันไปแล้วนะคะ ไปดูกันต่อดีกว่าว่าการดูแลผักจนพร้อมเก็บเกี่ยวนั้นจะมีขั้นตอนอะไรกันอีกบ้างค่ะ
ครับชาบูอันนี้เป็นต้นกล้าที่มีอายุ สิบสี่ วันเนาะแล้วเราก็จะเอามาลงระบบที่อาจารย์โตบอกเมื่อกี้นะครับในระบบนี้ก็จะมีตัวรางปลูกนะครับมีระบบน้ำที่อยู่ข้างในแล้วก็มีอันนี้อะไรครับ
ไฟค่ะ
ถูกต้องอ่าแล้วก็มีไฟด้วยแล้วที่สำคัญเลยมีคือระบบควบคุมสภาพแวดล้อมเพื่อให้ตรงตามความต้องการของผักพอชาบูได้ผักที่มีอายุ สิบสี่ วันนะครับชาบูก็วางลงในนี้เลย
คลิป
โอเคครับง่ายไหมครับ
ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมากเลย
ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้ทำตั้งนาน
ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเนาะตรงนี้ด้วย โอเคครับ
ถ้าเป็นนินจาก็โยนทั้งกล่องไม่โอ้ดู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 
เสร็จแล้ว <laughs> โอเค
แล้วเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้อย่างนี้สามสิบวันเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเราจะมีระบบควบคุมอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันผ่านผ่านแท็บเล็ตเนาะเราไม่ต้องเข้ามาดูเองแล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเพราะว่าเราสามารถดูข้อมูลในตัว iPad หรือแท็บเล็ตได้อ่าเวลาเราปลูกแล้วนะครับน้องชาบูเราก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็จะมาดูว่าเอ่อตอนนี้สภาพแวดล้อมในชั้นปลูกหรือในห้องปลูกเนี่ยเป็นยังไงอันนี้เราก็จะรู้ว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ใช่ ยี่สิบแปด
สี่
องศาเซลเซียสนะครับกำลังสบายๆเลย ความชื้นอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นความชื้นที่อยู่ในขั้นที่รับได้นะครับส่วนค่า อี ซี เนี่ยก็ หนึ่งจุดแปด ค่า พี เอช ค่าความเป็นกรดด่าง
ห้าจุดห้า
ถูกต้องครับ ห้าจุดห้า แล้วแสงล่ะแสงตอน
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้อะไรปริมาณน้ำที่อยู่ข้างในนะครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดปริมาณน้ำต่ำกว่า เก้าสิบห้า เขาจะส่งสัญญาณมาบอกว่าตอนเนี้ยน้ำลดลงเกินไปนะให้เราเปิดระบบน้ำ
แล้วสมมติว่าถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเราสามารถดูได้ไหมคะ
ได้เราสามารถดูได้ทุกที่ในโลกใบนี้เลยที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเหมือนชาบูเวลาเล่นเกมเล่นเกมก็เล่นที่ไหนก็ได้เนาะอันนี้ปลูกผักก็อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ
หนูเล่นเกมที่ไหนได้ทุกที่ค่ะยกเว้นที่โรงเรียนยกเว้นที่โรงเรียนหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
<laughs> ครับแล้วชาบูรู้ไหมว่าผักเขาโตได้ยังไงครับ
หนูไม่รู้ค่ะแล้วเราต้องใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้น้ำเราใส่แค่ถึงแผ่นโฟมตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมสารละลายธาตุอาหารก็คือ A และ B ลงไปให้มีความเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับส่วนค่า พี เอช หรือค่ากรดด่างเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า
อ๋อ
นะครับ งั้นชาบูพร้อมที่จะเติมอาหารให้พืชหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
A และ B เนี่ยให้ห่างกัน สิบ นาที โดยที่เราเติม A ลงไปก่อน โอเค
อันไหน A เหรอคะ
อันนี้ A
A B
ครับ งั้นชาบูเติมลงเลย ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวชาบูเติมสารละลาย B ลงไปเนาะ เพื่อให้เขาผสมกัน แล้วก็พืชดูดขึ้นไปใช้ได้
ค่ะ แล้วพอเราใส่ไปเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะคะ
รอ สามสิบ วัน แล้วเราก็เก็บเกี่ยวผักแบบนี้ได้เลย
เราจะรู้ได้ไงคะว่าผักสุขภาพดี
ครับ ก็อย่างเราจะเห็นนะครับ ผักเขามีสีเขียวตรงตามพันธุ์เนาะ ถ้าเป็นผักที่มีสีเขียวเข้ม เขาก็จะเข้มแบบนี้นะครับ ส่วนพันธุ์ที่มีสีเขียวอ่อน เขาก็จะมีสีเขียวอ่อนตามพันธุ์ที่เขาเป็น แล้วก็ตัวลักษณะของผักเนี่ยดูแล้วมีความกรอบชูตั้งตรงแบบนี้ แล้วก็ไม่มีโรคและแมลงเลย ชาบูเห็นไหมว่าผักในระบบเนี่ยไม่มีโรคและแมลงเกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะหนูอยากรู้มากว่าทำไมแมลงมันไม่มาสักตัวเลย
อืมก็เพราะว่าเนี่ยเราปลูกในระบบปิดถูกไหมครับ เวลาเราปลูกในระบบปิดเนี่ยโอกาสที่โรคและแมลงจะเข้ามาในระบบเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย
เองก็แปลว่า ผักปลอดสารพิษใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องเลย เพราะว่าเห็นไหมว่าระหว่างที่ปลูกนี้อาจารย์โตไม่ได้บอกชาบูเลยว่าใส่สารกำจัดแมลงไป ใส่ยาฆ่าวัชพืชไป เราไม่ได้ใส่ เพราะว่าเราปลูกในห้องแบบนี้เนาะมันก็ไม่มีโรคและแมลงถูกไหมครับ ผักที่ได้จากระบบนี้ก็จะเป็นผักที่สะอาดปลอดสารพิษ ไม่มีศัตรูพืชเข้ามารบกวน สามารถกินได้เลยนะครับ ชาบูลองกินดูไหม
กินได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยกินได้เลย จริงๆแล้วสะอาดปลอดภัยอ่าลองเด็ดเด็ดได้เลย เยี่ยมโอ้อร่อยไหม อร่อย
อยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะ ผักสดมาก มีวิธีการเก็บไหมคะ
มีครับก็ง่ายๆเลย เด็กก็เก็บได้ผู้ป่วยที่เป็นคนพิการก็เก็บได้นี่ชาบูแค่มองต้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยอ่าโอเค ยกขึ้นมาทั้งรากเลย
ว้าว
ว้าว ว้าว แล้วก็วางบนนี้เอออย่างสลัดโอเคอ่ะหยิบขึ้นมาอีกตรงนี้
เอาต้นใหญ่ๆเลย
อ่าเยี่ยมโอ้
ว้าว <laughs>
ครับ
รากยาวมาก แข็งแรงมากเลยค่ะ
ทุกต้นที่เก็บสะอาดปลอดสารและพร้อมทานได้เลยค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับเด็กฝึกงานคนนี้อะค่ะ
ครับเยี่ยมเลยครับมีความตั้งใจนะครับแล้วก็สามารถปลูกผักด้วยระบบแนวตั้งได้เป็นอย่างดีการปลูกผักด้วยระบบแนวตั้งง่ายไหมครับ
ได้ค่ะ
ง่ายเนาะมันก็ทำให้เราสามารถปลูกผัก ด้วยสภาพแวดล้อมที่ควบคุม แล้วก็จะทำให้เราได้ผักที่มีคุณภาพ กรอบอร่อย และที่สำคัญเลยคือสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีครับเออ
อืม สมมติว่าถ้าชาบูโตขึ้นเนี่ยแล้วชาบูอยากจะแบบปลูกผักสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นผักสลัดแบบเนี้ยจะเลือกใช้วิธีแบบนี้ไหมคะ
เลือกค่ะ เพราะว่าผักเนี่ยจะได้ไม่โดนสัตว์ต่างๆกิน แถมเวลากินปุ๊บ มันก็จะได้สดๆ ไม่ต้องมีใบอะไรขาดขาดๆเพราะแมลงมันกิน
อ๋อ อ๋อแล้วคนปลูกก็ง่ายด้วยใช่ไหมเพราะปลูกอยู่ในห้องแอร์แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เย็นสบายเลยนอนได้
โอ้โหอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทำเกษตรแนวนี้บ้างนี่คือสามารถติดต่อสอบถามมาทางอาจารย์ได้เลยไหมคะ
ครับ ได้ครับ ก็สามารถติดต่อได้มาที่คณะเกษตรนวัตและการจัดการสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ เราก็จะมีคอร์สให้แล้วก็อบรมรวมทั้งรับปรึกษาในเรื่องของการปลูกผักแนวตั้งให้ด้วยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะยังไงก็ใครสนใจในการทำเกษตรด้วยวิธีแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาทางปัญญาภิวัฒน์ได้หรือว่าติดต่อมาทางอาจารย์โตได้เลยวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เด็กฝึกงานคนนี้มาฝึกงานในการทำเกษตรแนวตั้งด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ช่วงหน้าหนูทดลองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามความสนุกกันต่อในช่วงเด็กพาเที่ยวค่ะ
The Active ที่นี่เป็น sport entertainment มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไปลุยกันเลย